บรรยากาศดีจังเลยอ่ะ วันนี้เราออกมาดินเนอร์นอกบ้านนะ ใครบอกว่าแบบลุงบริหารประเทศไม่ดีแบบว่าเศรษฐกิจไม่ดี เราเถียงใจขาดเลยอ่ะ คือแบบชีวิตเราก็ชิวๆปกติอ่ะ เงินเราก็เข้าแบบเดือนละ200-300 ล้านปกตินะ วันนี้ก็มาดินเนอร์กินกุ้ง lobster นะ ก็ชิวๆอ่ะ ก็รวยอ่ะครับ บอยไปไหนหมดวะ ไวน์ขาว กลมกล่อม นี่ กุ้ง lobster กับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยอร่อย รับประทานกันครับทุกคน รุ่นนี้ไม่ต้องแกะเปลือกนะ เพราะว่าทางร้านเขาแกะมาให้แล้ว เนื้อแน่นๆ อร่อย ทุกคน เนื้อแน่นๆมันจะกินหมดไหมเนี่ย หลายตัวเหลือเกิน มีตัวใหญ่อะ ก็รวยอะครับ